สำนวนไหนถูกต้องมาทายกันจ้า ชุดที่หนึ่งกงกรรมกงเกวียน หรือกงเกวียนกรรมเกวียน ดูดีนะ เขียนยังไงเฉลยที่ถูกต้องคือกงเกวียนกรรมเกวียน แล้วกรรมใช้กอำกรรมนะคะ ไม่ใช่กรอหันมกรรมอ่าโอเค เวรสนองเวรกรรมสนองกรรมทำไม่ดียังไงเอาไว้ตัวเองก็ได้รับผลไม่ดีแบบนั้นนะคะ ชุดที่สองจับพลัดจับผลูหรือจับพลัดจับหู ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยค่ะนะที่ถูกต้องต้องจับพลัดจับผลูนะคะเอาเสียงควบกล้ำที่พยางค์ท้ายด้วยนะแปลว่าจับผิดผิดถูกถูกหรือบังเอิญเป็นไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ชุดที่สามระหว่างผีซ้ำด้ำพลอย หรือผีซ้ำด้ามพลอยเออแบบไหนถึงจะถูกโอเคเฉลยเลยนะที่ถูกต้องก็คือผีซ้ำด้ำพลอยนะคะด้ำคำนี้แปลว่าผีบ้านผีเรือนนะคะโอเคมีเคราะห์นะคะมาซ้ำเติมเคราะห์เดิมที่เจออยู่ก่อนแล้วนะคะโอเคชุดที่สี่สำนวนอำนาจบาทใหญ่ใช้ตรสะกดหรืออำนาจบาทใหญ่บาทใช้ทอทหารสะกดเอาแบบไหนดีอำนาจบาทตรใหญ่หรืออำนาจบาททอทหารใหญ่เฉลยเลยนะคะอำนาจบาทใหญ่ต้องใช้ตรสะกดที่บาทนะคะแปลว่าใช้อำนาจในทางที่กดขี่นะข่มเหงเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นนะไม่ดีเลยและชุดสุดท้ายนะคะให้เลือกระหว่างสำนวนนี้ใช้บ่อยมากบางช่างยุหรือบ่าวช่างยุเลือกเลยนะคะโอเคเฉลยค่ะที่ถูกต้องต้องบางนะคะงองูสะกดบางช่างยุนะคะคนที่ชอบพูดนะคะอ๋อเสียมให้คนอื่นเขาผิดใจกันทะเลาะกันนะคะโอเค อี พี นี้พอได้อยู่นะคะอย่าลืมติดตามนะคะ THAIคำCOMEไทยก่อนดูเอ้าหรอหลังดูอ้อเรอ